ดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมก็จะมาจัด tier list หรือว่าการจัดอันดับนักเตะที่ดีที่สุดในเกตบอลลงดอร์ก็คือ week หนึ่งนั่นเองหรือว่าเป็นสัปดาห์แรกนะครับ ก็ทุกตัวนี้ผมบอกเลยว่าผมยังไม่ได้เล่น ผมก็จะจัดตามเรื่องของค่าพลัง แล้วก็ตัวเก่าๆร่างเก่าๆที่ผมเคยจับแล้วกัน ที่แบบว่าค่าพลังตัวนี้โดน nerf หรือว่าโดน buff บ้างนะครับที่แบบน่าเล่นบ้างนะครับ ก็ patch หน้าเนี่ยมันก็จะสับขาหรือต่อไข่วิ่งไม่เร็วแล้ว เพราะว่าโดน nerf แล้วก็ก็ต้องเล่นยากเหมือนเดิมครับ ก็ตัวแรกเลยก็จะเป็นปาแปงหรือปาปิงนะตัวนี้ก็พลังงานเนี่ยโอเคอยู่ประมาณ แปดสิบเอ็ด พลังงานประมาณโยนครับรูปร่างเนี่ยสายผิวแน่นอนนะครับแล้วก็ถนัดเท้าขวาเท้าซ้ายเนี่ยเป็นสี่นะครับแล้วก็เรื่องของความไวเนี่ยประมาณ อาร์ ไนน์ เรื่องของความไวนะครับส่วนการจบสกอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะเวอร์นะหนึ่งร้อยสิบแปดผมว่าตัวนี้เรื่องของความผิวเนี่ยไว้ใจได้แนะนำให้เล่นหน้าคู่นะผมว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะลงต่ำเหมือนกันนะครับแนะนำให้เล่นหน้าคู่สำหรับสายผิว ตัวนี้ก็อยู่ใน tier S เลยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นอ่าฟันเดอร์เบกเนี่ยตัดไปเลยครับตัวนี้คือพลัง แปดสิบ เรียกว่าไม่ไม่ได้เลยนะตัวนี้ตัดไปเลย แล้วก็จะมีฟาวินโยตัวนี้ก็ไม่ได้ครับผมว่าแนะนำให้เป็นกิจอื่นนี่หว่าครับกิจอื่นตัวนี้ก็ตัดไปเลยครับฟาวินโยไม่ได้เลยครับพลัง ตัวต่อไปก็จะเป็นรุดกุลิตตัวนี้ก็เมสส้ม แปดพัน เอ็ม นะตัวนี้ก็ต้อง S บวกอยู่แล้วครับเล่นได้ทุกตำแหน่งกลาง ซี ดี เอ็ม แล้วก็กองหน้าเล่นได้หมดนะตัวนี้ speed ต้น หนึ่งร้อยสิบสอง โคตรโกงนะกุลิตนะก็ตอนนี้ก็ราคาแม่งเกือบหมื่น เอ็ม อะครับตัวก็ใครมีหรือเปิดไม่ได้เนี่ยโคตรโชคดีตัวนี้โนหนึ่งครับแดนกลางนะไม่ต้องอธิบายสรรพคุณอะไรให้มากมายนะกุลิตตัวนี้คือโนหนึ่งแล้วก็พลังคือโคตรเวอร์แล้วก็โดนเอาพลังแฝงเอาไปด้วยนะเรื่องของเลี้ยงเร็วแล้วก็ร่างกายแข็งแกร่งนะครับแต่ skill เพิ่มมาใหม่ในพลังแฝงก็คือจะเป็น skill อ่าฟรีคิกทรงพลังอะไรอย่างเงี้ยครับก็โดยรวมแล้วตัวยูโรก็ยังเล่นได้อยู่เหมือนเดิมนะใครแบบอยากเล่นอันนี้ก็คือต้องเป็นเสี่ยสุลต่านนะครับถึงจะจัดกูลิตตัวละ แปดพัน เอ็ม นะสำหรับเมส้มนะครับไม่ไหวครับตัวต่อไปก็จะเป็นเมสันเมาส์ตัวนี้ โอ วี อาร์ เยอะนะแต่พลังไม่ไหวครับตัวนี้ตัดไปเลยครับแล้วก็หูหลายๆตัวค่อนข้าง B เยอะเกราดอะไรเนี่ยโมรินโดนะครับตัวต่อไปก็จะเป็นอังเดลปิโลตัวนี้เล่นกองกลางสบาย ห้า ดาว ความไวอาจจะไม่มีแต่เรื่องการส่งบอลแล้วก็การความผิวในการควบคุมบอลในแดนกลางเนี่ยตัวนี้โอเคเลยเรียกว่าสวยเลยมากๆเหมาะกับทุกโหมดนะแต่ Head to Head ผมว่าเป็นรองหลายตัวอยู่แต่เล่นได้นะครับเนี่ยตัวนี้พลังแฝงสวยตัวนี้ให้ S นะสำหรับปี ปีโลเนี่ยอังเดปิโลนะไม่ใช่เดลปิโล ตัวต่อไปก็ไวนาดุมตัวนี้ A นะครับกลางๆเลยนะครับแล้วก็คูรูมุยนี่ตัวนี้ A เนี่ย ตัวนี้ A นะครับแล้วก็ฮาเลอร์เนี่ยตัดไปเลยฮาเลเนี่ย B นะครับแล้วก็โอนาน่าตัวนี้ A พอรูปร่างโอเคอยู่ ตัวต่อไปก็จะเป็นลิเบอรี่ตัวนี้ผมให้เป็น tier S นะครับตัวนี้เล่นได้เชียวๆมีเรื่องของการยิงเนี่ยอ่าอยู่หลักร้อยแล้วก็ speed อ่ะร้อยสิบกว่า แล้วก็การเลี้ยงอ่ะร้อยสิบกว่า work rate สูงต่ำแนะนำให้เล่นสำหรับ แอล ดับเบิลยู โดยเฉพาะนะตัวนี้ถนัดสองเท้าด้วย แล้วก็พลังงานเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึงพลังงาน แปดสิบ นะครับแต่ถ้าใครซื้อมาใช้เนี่ยผมว่าหาสำรองนิดนึงนะหาสำรองนิดนึงนะครับก็จัดได้สำหรับลิเบอรี่นะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นดาวินนุนเยสนะตัวนี้สามดาวด้วยเท้าซ้ายก็เย่แนะนำให้เป็นร่างโคปาหรือร่างดาวินอีกร่างหนึ่งไปเลยครับผมจำไม่ได้แล้วตัวนี้ก็ตัวนี้ B ครับตัวนี้ B อ่า speed เนี่ยพอๆกับร่างโคปานะแนะนำแนะนำเป็นร่างโคปาดีกว่าตัวนี้สี่สามดาวนะตัวนี้ ตัวต่อไปก็จะเป็นเฮลิเคนตัวนี้โดน nerf หลายอย่างเลยเรื่องเท้าด้วยปกติเฮลิเคนเนี่ยจะเท้าห้าห้านะแต่มาร่างบอลงดอเนี่ยเท้าสี่ห้าพลังงานก็โดน nerf ออกนะครับแต่ถามว่าเล่นได้ไหมถ้าใครเปิดแล้วแบบตัวขายไม่ได้ก็เอามาเล่นได้นะครับผมแนะนำให้เป็น A บวก A บวกนะครับแต่ถ้ามาเล่นต้องมีสำรองนะพลังโดน nerf เยอะเลยครับแฮร์รี่เคนนะแต่เรื่องของการจบสกอร์ได้อยู่นะเรื่องของการจบสกอร์นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นโรโบโรเบโตฟิมิโนตัวนี้ A นะครับ A นะครับพลังอ่าอ่าห้าดาวแล้วก็พอเล่นได้เฉยครับพอเล่นได้ แล้วก็ตัวต่อไปเดลิทตัวนี้แนะนำตัวนี้คือแย่มากๆนะผมว่าแนะนำเป็นอีกร่างหนึ่งดีกว่าของเดลิทตัวนี้พลังงานหกสิบนะครับแนะนำเป็นร่างอ่าตู้เกมดีกว่าครับถ้าใครจะใช้เดลิทนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นซานเชนตัวนี้ก็ต้องตัดไปเลย ซี เอ็ม ซานเชสตัวต่อไปก็เป็นเจลาตัวนี้มาพลังโอเคเลยพลังคล้ายๆแบบตูเล่รวมกับวีล่านะครับแต่รูปร่างเนี่ยอ่าสูงประมาณร้อยรูปร่างพอๆกับชิโนล่านะให้นึกภาพอ่าชิโนล่านะครับเจลาดแล้วก็เท้าซ้ายเนี่ยจะไม่ดีเลยแต่พลังแฝงเนี่ยโอเคเพิ่มพลังแฝง playmaker แล้วก็สี่ดาวด้วยนะครับตัวนี้ก็เล่นได้ชิวๆครับสำหรับ ซี ดี เอ็ม คู่กลางก็ได้นะครับเนี่ยสบายครับเจลาดอ่า ซี เอ็ม สาย box box to box นะวิ่งขึ้นวิ่งลงสบาย ตัวต่อไปก็เป็นโกเก้ตัวนี้ A นะครับแล้วก็หลุยโซเลสตรงนี้ต้องเป็นอีกร่างหนึ่งนะแนะนำเป็นกิจผีดีกว่าครับหลุยโซเลสตัวต่อไปก็จะเป็นอ่าฟานไดตัวนี้ก็ S บวกครับตัวนี้เป็นกองหลังนะตอนนี้ห้าเร็วเร็วเรียกว่าเป็นกองหลัง meta ที่มีความเร็วค่อนข้างที่จะสูงเลยความเร็วเนี่ยหลักร้อยเลยนะครับแล้วก็เรื่องของพลังเกมรับกับร่างกายเนี่ย พลังเกมรับเนี่ยจะจะเท่าๆกับกิจผีนะครับก็คือไอ้ไดผีนะครับแต่เรื่องของสภาพร่างกายเนี่ยไดตัวเนี้ยค่าพลังจะหนึ่งร้อยสิบหกนะครับแล้วก็ buff มาค่อนข้างที่จะค่อนข้างเวอร์นะผมว่าเหมาะกับ patch ใหม่ด้วยเพราะว่ากองหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะโดน buff ให้เก่งเรียกว่าแทบจะทั้งเซิร์ฟเลยนะครับก็คือกองหลัง patch หน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งแล้วฟานไดเนี่ยค่าปฏิกิริยาพลังเกมรับอะไรเนี่ยคือโคตรเวอร์แล้วความไวเนี่ยได้ด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นกองหลังเรียกว่าตอนนี้น่าจะโนหนึ่งอยู่ครับตอนนี้โนหนึ่งเลยยกให้โนหนึ่งสำหรับ meta นี้แล้วก็ meta หน้าสบายครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นอ่ามุลเลอร์นะตำนานเยอรมันตัวนี้ก็อารมณ์อารมณ์เหมือนปาแปงนะตัวนี้แต่ปาแปงเนี่ยมันจะพิ้วกว่านะครับแต่ตัวนี้เล่นในกรอบเขตโทษอะเรื่องของเก็บบอลสมดุลพลิกยิงพลิกยิงอะสบายตัวนี้ก็หน้าเดี่ยวหน้าคู่สบายผมว่ามันเก็บบอลดีเก็บบอลแล้วก็เรื่องของพลังเวลาเราครอบครองบอลอะไรนะสมดุลมันเยอะมากๆครับเยอะกว่าปาแปงนะแต่ปาแปงเนี่ยจะพิ้วจะพิ้วกว่านะครับตัวนี้ก็เล่นได้เนี่ยพลังเรื่องของการยิงเนี่ยคือโคตรเยอะเลยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นอาริซองตัวโกใหม่นะครับเป็นตัวอาริซอนเบเกอร์ตัวนี้กิจบลงดอตัวนี้พลังก็หนึ่งร้อยสิบพลังคล้ายๆกับบุฟฟอนและน้าสมัยนะก็ตัวนี้ก็อยู่ใน tier S นะครับเรียกว่ารูปร่างเนี่ยโอเคเลยรูปร่างเนี่ยผ่านเลยตัวต่อไปก็จะเป็นโมดิตตัวนี้ก็พลังคล้ายๆตัวยูโรนิดนึงนะผมว่าคล้ายๆยูโรนิดนึงแต่ถามว่ามาเล่นได้ไหม ผมว่าเล่นได้แต่ระวังเรื่องพลังเกมรับเนี่ยผมว่าลูกกลางอากาศไม่ได้เลย แต่ถ้าเอาเราเอามาใช้เล่นสไตล์แบบเปีโลอะไรเงี้ยเน้นม้วนจ่ายบอลนะผมว่าเล่นได้ตัวนี้ก็ tier S นะครับค่อนข้าง tier S หลายตัวนะร้อยห้านะครับ ตัวอะไรก็จะเป็นเปดี้นะใครเปิดแพ็คอยู่ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตานะเปดี้โอ้โหเปิดได้กันบึ้มบ้ามจริงๆพลังมันไม่น่าเล่นเลยครับจริงๆเดี๋ยวผมถ้าเกิดไม่เน้น โอ วี อาร์ นะผมว่า A นะครับเนี่ยตรงเนี้ยอยู่ A ได้เลยเรียกว่าไม่น่าเล่นเลยเหมือนเป็นตัวเปิดมาที่แบบคนเปิดได้เยอะเฉยๆครับตัวต่อไปก็จะเป็นมาริโอกอสเซ่ตัวนี้ตัดไปเลยครับ B สเตอร์ลิง A นะครับได้แค่ผิวนะนี่อัพเลี้ยงด้วยสายฟ้าก็อัพไม่ได้นะครับแล้วก็ฟูเต้เปาโลฟูเต้ตัวนี้ก็เปิดได้ใครที่เปิดสายเปิดแพ็คเนี่ยเปิดได้แน่นอนตัวนี้ดอยด้วยครับตัวนี้ก็ตัดไปเลยทีนี้เนี่ย A บวกเฉยครับตัวต่อไปก็จะเป็นมูซิล่าตัวนี้ก็เล่นได้ค่อนข้างที่จะดีสำหรับคนที่เล่น สี่ สอง สอง สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือว่าเอาไปเล่นอ่า สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง Narrow สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง Y อะไรอย่างเงี้ยครับก็เล่นได้สบายตัวนี้จริงๆไม่ถึงสำหรับผมไม่ถึง S นะแต่แต่ให้ได้ครับเรื่องของความบงความผิวแล้วก็เรื่องของเก็บบอลแต่ข้อเสียเลยคือพลังงานแล้วก็เท้าซ้ายนะจริงๆนี่จริงๆผมอยากให้ประมาณนี้แต่มันเล่นจริงๆผมว่ามันมันไม่ meta สักเท่าไหร่แต่ patch หน้าไม่ต้องใช้ความเร็วผมว่า S นะไม่ต้องใช้ความเร็วเยอะอะไรเงี้ยผมว่าสบายเล่นได้สบายสำหรับมูเซล่านะ ตัวต่อไปก็โอบามิยองตัวนี้ก็พลังพอๆกับร่างเขียวนะจะเล่นก็ได้หรือไม่เล่นก็ได้นะตัวนี้งบน้อยจัดได้อยู่ตัวต่อไปก็จะเป็นอ่าบูตาเกนโยนะตัวนี้ก็มา เอส ที สักทีนะตัวนี้แต่ก่อนเนี่ยมันจะมา ซี เอฟ อะไรเงี้ยอัพอัพยิงอะไรเงี้ยแต่มาร่างร่าง เอส ที ตัวนี้อัพสายฟ้าได้ถ้าใครซื้อเล่นผมแนะนำเป็นหน้าคู่เหมาะกับสายผิวผมว่าเล่นได้สบายค่อนข้างอยู่ใน meta อยู่แนะนำให้เป็นหน้าคู่จะเล่นง่ายที่สุดหน้าเดี่ยวคือมันตัวมันสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดหนักหกสิบแปดของตัวค่อนข้างเล็กตัวนี้ S นะครับ ตัวต่อไปก็เป็น ดี เค อาร์ ตัวนี้พลังพอๆกับตัวเขียวนะตัวนี้ก็ A บวกที่จริง A บวกนะครับวลาโฮวิดตัวนี้ skill ติดต้นอ่าตอกได้นะครับตัวนี้ก็ A บวกแล้วก็โยริส A นะครับแล้วก็สตอยคอฟตัวนี้โคตรดีเลยครับตัวนี้อ่าเรื่องของความไวการยิงการเลี้ยงบอลเล่น อาร์ ดับเบิลยู ได้นะตัวนี้ เอส ที ก็เล่นได้นะตำแหน่งรองตัวนี้คือโคตรดีเรียกว่า buff มาค่อนข้างเยอะพลังมาเวอร์เกินนะผมว่าเวอร์มากๆครับสำหรับสตอยคอฟปกติเนี่ยถ้าถ้าเป็นกิจเก่าๆหรือภาคก่อนๆเนี่ยสตอยคอฟเนี่ยมาไม่เคยดีมามีปีเนี่ยแหละครับบาลงดอร์กิจเนี่ยแหละที่มาค่อนข้างที่จะเวอร์ผมว่าเวอร์มากๆนะเวอร์ตัวนี้เวอร์มากๆเล่น อาร์ ดับเบิลยู สบายครับใครซื้อ แอล ดับเบิลยู มาก็มามาลด โอ วี อาร์ สักสองไม่เล่น อาร์ ดับเบิลยู ก็ได้นะครับ แล้วก็กุยต้าตัวนี้ A นะครับช้ากวาดิโอแนะนำเป็นร่างผีด้วยครับตัวนี้ก็พอๆกับร่างผีนะแต่แนะนำเป็นร่างผีด้วยแล้วแต่คนชอบนะสีการ์ดดิเบลล่า A แล้วก็คิมินแจตัวนี้ A บวกเลยตัวนี้โอเคเลยเรียกว่าสวยมากๆครับตัวนี้ใครที่งบน้อยๆผมว่าคิมินแจเป็นตัวที่ work rate ต่ำสูงแล้วก็รูปร่างสูงใหญ่ค่อนข้างที่จะน่าเล่นมากๆนะครับ แล้วก็ลูกากู A บวกนะ แล้วก็อีดินเซโกตัวนี้ A นะครับ มัดฮุมเมลตัวนี้ A บวกนะครับ ก็เล่นได้อยู่ โอ วี อาร์ work rate กลางๆ รูปร่างสูงใหญ่นะครับ แล้วก็ทาดิตตัวนี้อ่า A บวกเฉยๆครับ อัพเลี้ยงได้สบายอยู่ แล้วก็ชาก้าตัวนี้ไม่ไหวตรงนี้ได้แค่ โอ วี อาร์ นะขายไปเถอะใครเล่นได้นิโกวิลเลียมก็ A บวกนะ ตัวนี้ใช้ได้หลายร่างครับ เบส เอ็ก ไอ ยูโรยูโรหรือว่าร่างนี้ใช้งานได้ปกติแล้วนิโกวิลเลียมวิ่งไวโอซิมเฮนตัวนี้ก็แนะนำเป็นตัวใหญ่ดีกว่าครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะไม่ได้เท่าไหร่นะ ผมว่าพลังมันกลางๆมาก แล้วก็ไม่เวอร์เหมือนตัวเขียวนะ ตัวเขียวดูเวอร์กว่า แล้วก็อิทโกรตัวนี้อ่า A ผมว่า A ธรรมดานะ พลังเนี่ยคนเปิดได้เยอะครับอิทโก้ตัวนี้เรื่องของ ตัวต่อไปก็จะเป็นคูลิเบอรี่ตัวนี้ A บวกครับตัวนี้สวยเลย อาจจะช้านิดนึงแต่รูปร่างโอเคอยู่ครับรูปร่างสูงใหญ่แล้วก็เรื่องของพลังเกมรับโอเคอยู่งบน้อยอะไรสบายคูลิเบอรี่คู่คิมเจอะไรเงี้ยสวยเลย ตัวต่อไปก็จะเป็นอาร์บัลเลสตัวนี้พลังพอๆกับตัวเขียวครับตัวนี้ A A บวกนะจริงๆให้ S ก็ได้นะตัวนี้แต่ตัวเขียวมันพลังดีกว่านิดนึงเรียกว่าไปเล่นตัวเขียวดีกว่านะครับ รูเบดีอาร์ตัวนี้ A บวกนะเนี่ยครับแค่ช้านิดนึงแต่พลังอะไรเนี่ยโอเคเลย work rate กลางสูงพลังสวยอยู่ แล้วก็มุลเลอร์ตัวนี้ได้แค่ โอ วี อาร์ นะมุลเลอร์นะตัวนี้ แล้วก็ปูตกัตตัวนี้ต้อง S นะตัวนี้มา buff มาเวอร์เหมือนเดิมครับเวอร์เหมือนสตอยคอฟเลย แล้วก็ถ้าถ้าเล่นหน้าคู่ตัวเนี้ยดีกว่าสตอยคอฟสตอยคอฟจะเด่นเรื่องปีกนะครับก็ปูกัตเนี่ยหน้าคู่หน้าเดี่ยวสบายพลังแฝงครบ การจบสกอร์ การเลี้ยงบอลแล้วก็การยิงคือภาพพลังคือโคตรเวอร์นะเรียกว่าเวอร์มากๆครับตัวนี้ปูกัตนี่ก็ S บวกอยู่แล้วนะครับแล้วก็เบนาโดตัวนี้คนก็เปิดได้ค่อนข้างเยอะนะผม A บวกครับตัวนี้เอามาหาว่ามาเล่นกลาง ผมว่าเล่นได้นะ เพราะว่าพลังงานมันค่อนข้างที่จะล้นเหลือเอาไปเล่นกลางฝั่งขวาอะไรนะผมว่าสบายเท้าห้าสี่นะครับแต่แต่ไม่ได้ติดอยู่ใน meta เท่าไหร่นะผมว่าพลังมันยังมีหลัก เก้าสิบ สอง สาม ช่องอยู่แต่เรื่องของการส่งบอลการเลี้ยงเนี่ยคือมัน ร้อยสิบ อยู่แล้วโอเคแล้วก็บุกโยซาก้าตัวนี้ก็ จริงๆให้ S ได้เลยนะผมว่าพลังมัน ยังยังไม่ฉีก ถ้ามันถ้าเกิด speed มาสักร้อยสิบอะผมว่าให้ S ได้เลยตัวนี้ A บวกก็ใครที่หาปีกเนี่ยบุกโยซาก้าสอบผ่านอยู่ แต่ถ้า speed แล้วก็การยิงเยอะๆกว่านี้หน่อยนะผมว่า S ได้เลยนะอันนี้ก็ A บวก แล้วก็เจ้าคอนเซโลตัวนี้เยอะแค่ โอ วี อาร์ นะ จริงๆเยอะเข้า โอ วี อาร์ แต่ถ้าใครทำ โอ วี อาร์ อยู่ผมว่าซื้อมาเล่นได้ เพราะว่าราคาไม่แรง ตัวนี้พลังไม่สมส่วนกับ โอ วี อาร์ เลยครับ โอ วี อาร์ เยอะก็จริงแต่เล่นอ่ะแต่พลังที่ให้มามันเหมือนตัวร้อยหนึ่งครับพลังเหมือนตัวร้อยหนึ่งมากกว่าเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยซาก้าเนี่ยพลังเหมือนตัวร้อยหนึ่งครับพวกตัวเก่าๆเนี่ยยังดูดีกว่าร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งเนี่ยเบนาโดก็เหมือนตัวร้อยหนึ่งเนี่ยเฮลิเคนจริงๆไม่ควรร้อยสี่ด้วยจริงๆผมว่าถ้าเกิดการยิงมันมันแค่การยิงค่าพลังการยิงอ่ะค่อนข้างเยอะแต่เรื่องของเท้าแล้วก็ความไวเนี่ยผมว่าร้อยหนึ่งเนี่ยรูบิดีอาร์ก็ประมาณร้อยเนี่ยครับเนี่ยเปดี้อ่ะควรร้อยเดียวเนี่ยพวกฟูเต้เนี่ย โอ วี อาร์ มันเยอะเกินไปนะแต่พลังจริงๆไส้ในมันไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะถึง โอ วี อาร์ จะเยอะ ก็โดยรวมแล้ว S บวกเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยละฟากูลิตเนี่ยตัวเนี้ย แปดพัน ฟานไดสามพันเนี่ยสตอยคอฟเนี่ยพวกเนี้ยตัวละ สามพันเนี่ยเนี่ยพลังเวอร์หมดนะไม่ได้ให้มันเพราะ โอ วี อาร์ มันเยอะนะแต่พลังนะสวยมากๆครับสำหรับกูลิตฟานไดสตอยคอฟปูกัตเนี่ยผมว่าสี่ตัวเนี้ยคือ S บวกเลย ส่วน S เนี่ยเนี่ยก็พวกปาแปงพิโลริเบอรี่เจลาดมุลเลอร์อาริซอนแล้วก็โมดิตมูเซล่าปูตากิโยเนี่ยตัวเนี้ยสวย แล้วก็บางตัวก็สามารถให้เป็น S บวกได้นะ อย่างเช่นซาก้าแล้วก็อาจจะเป็นเบเรโดเนี่ยแต่ผมว่า A บวกกับสมส่วนละยิง A บวกแล้วพวกเนี้ยสวย ส่วน A กับ B เนี่ยตัดไปเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยค่อนข้างที่จะห่างชั้นเยอะครับ เล่นตัวเก่าดีกว่าครับตัวใช่ก็มีประมาณนี้สำหรับ tier list กิจบัลลงดอร์ week แรก ส่วน week สองอัปเดตเมื่อไหร่เดี๋ยวผมก็จะลงคลิปให้นะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ